ทุกคนคงสิสงสัยเนาะค่ะว่าคลิปนี้แม่นสิพามาเฮ็ดอีหยังเนาะคลิปนี้แม่นสิพาทุกคนมาเบิ่งความยากลำบากในการเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปจ้าตอนแรกว่าสิบ่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกค่ะว่าสิลบทิ้งแต่ก็เสียดายเอามาเฮ็ดคลิปยาวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจ้าเบื้องหลังการเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปเป็นจั่งใดได้แต่ละคลิปความยากง่ายก็ต่างกันเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อุปสรรคของแหม่มก็คือลมค่ะทุกคนค่ะเกาหลีใต้ช่วงหน้าหนาวสิลมแฮงมากอุปสรรคในการถ่ายทำพอสมควรค่ะเพราะว่าแม่เอาแก๊สปิกนิกมาเฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างล่างเวลามันมีลมอะแก๊สปิกนิกของแหม่มน่ะไฟมันก็บ่แฮงจ้าจริงเมนูเนี่ยเป็นเมนูง่ายๆเฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้วแล้วว่าอุปสรรคของเฮามีเพราะว่าลมค่ะลมขนาดตอกไข่ลงไปไข่ยังบ่สุกเลยค่ะทุกคนค่ะคิดเบิ่งเอาโลดมื้อที่แหม่มไปถ่ายทำเนี่ยสภาพอากาศติดลบถึงสิบสององศาเลยเด้อค่ะหนาวสุดๆอีหลีจ้าแต่ว่าเพื่อคอนเทนต์เฮาต้องมีสปิริตในการถ่ายทำเนาะค่ะหนาวส่ำใดก็ใจสู้ค่ะค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่แหม่มไปเฮ็ดคลิปนี้เด้อค่ะเพราะว่าตอนที่ไปเฮ็ดคลิปเนี่ยแหม่มสามารถเอามาตัดเป็นคลิปเรียวได้ตั้งหลายคลิปมากต่อกันยาวๆเลยแต่ว่าเป็นหลายๆช็อตหลายๆอย่างเนาะค่ะเอาเทื่อเดียวมันคุ้มเลยชีวิตเวลาลมมาแม่ก็ต้องหาอีหยังมาบังไว้ค่ะทุกคนบางเทื่อก็นึกขำตัวเองเด้อค่ะว่าเออความอดทนนี่ก็สูงคือกันเด้เนาะต้องมานั่งเฮ็ดอีหยังแบบนี้ท่ามกลางหิมะหนาวๆจริงๆก็แค่คิดขำๆเท่านั้นล่ะค่ะเพราะว่าแม่มักแบบนี้จ้าเคยเว้าไว้ตลอดเลยค่ะว่าถ้าใจบ่รักนี่เฮ็ดบ่ได้ค่ะบอกเลยเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งค่ะทุกคนบ่ค่ะเฮ็ดจั่งใดไข่ก็บ่สุกค่ะทุกคนค่ะหน้าตาอาจสิเบิ่งบ่หนาวเบิ่งชิวๆเด้อค่ะแต่จริงๆอะหนาวมากบ่ได้ใส่หลายตัวอิหยังใส่เสื้อตัวเดียวตัวที่สองก็เป็นแค่เสื้อกั๊กเท่านั้นทุกคนคิดเบิ่งว่าอันนี้เป็นคลิปที่สองของแหม่มเด้อค่ะใช้เวลาเป็นสิบนาทีไข่ก็ยังบ่สุก
คลิป ตอน ก็เลย ว่า กว่าสิ ขา เป็นอุป ค่ะ แล้ว จริง แต่ คัน แล้ว ค่ะ เนาะ ขา ค่ะ แม่นสิเฮ็ด โอ๊ย ขา แต่ แหม่มจะ มัน เห็น ขา เสือก ทุกค่ะ
โอ้ my god มันเป็นอีหยังที่แบบอื้อหืออยากสิโยนมันกระทะทิ้งพุ่นล่ะค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าก็อุตสมอุตสาเฮ็ดจนแล้วคลิปพุ่นเด้อค่ะว่าสิบ่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกค่ะคิดไปคิดมาเออมันก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำของเฮาก็น่าสิดีเหมือนกันถ้าเฮาเอามาให้ทุกคนได้เห็นเบิ่งดูค่ะฝาหม้อแม่นก็บ่มีแม่นก็ต้องเอาจานเนี่ยมาปิดไว้ให้อาหารข้างในกระทะน่ะมันสุกไวขึ้นสุดท้ายจานก็น้อยเกินไปค่ะทุกคนรู้สึกว่าอุปสรรคในการถ่ายทำคลิปนี้หลายเหลือเกินแล้วมันก็ต้องเอาเขียงมาวางแบบนี้แล้วก็เอาจานปิดไว้อีกเทื่อนึงเฮ็ดคลิปไปก็อดหัวเจ้าของบ่ได้ค่ะทุกคนต้องมานั่งเฮ็ดอีหยังแบบนี้วะเฮ็ดคนเดียวนั่งขำคนเดียวหัวอยู่คนเดียวเขาก็เลยสิว่าบ้าอายทำไมคนเดินไปเดินมาเยอะแยะช็อตแต่ละอย่างก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะเห็นบ่ขนาดเปิดออกจานแต่อีหยังตกแล้วนี่ละนะในที่สุดไข่ก็เริ่มสิสุกขึ้นมาหน่อยนึงแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าบ่พอค่ะแต่ถ้ารอแก๊สอยู่แบบเนี้ยคงสิบ่ได้แล้วดอกค่ะคลิปนี้เบิ่งดูค่ะทุกคนว่าลมมันแรงขนาดใดแล้วมันสิสุกได้จั่งใดไข่ที่แหม่มเฮ็ดสรุปแล้วก็ต้องเอาถาดมาปิดไว้คือเก่าค่ะรอบนี้ก็ปิดไว้นานหน่อยแน่ละกันเนาะตอนแรกคิดไว้ว่าเมนูเนี่ยสิเอาไปกินกับข้าวอีหลีเด้อแต่สุดท้ายแล้วกินบ่ได้จ้า
อยากสิ ขา ตอนแรก แต่ เบิ่ง เพื่อ แต่ รู้สึก สรุป ค่ะ ค่ะ แต่ละ ค่ะ ใน ขา นี่ เนี่ย ค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่า
ไข่นี่มันคาวมากค่ะทุกคนมันบ่ค่อยสุกเนาะค่ะมันก็เลยคาวสรุปก็ได้ทิ้งค่ะไข่ทั้งสองหน่วยเสียดายแฮงคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปบ่ค่ะว่าแหม่มโยนขวดซอสออกไปทางหลังเต็มเลยหลังจากที่ถ่ายทำแล้วแม่ก็ต้องไปนำหาอุปกรณ์เก็บขวดซอสเก็บอีหยังอีกเด้อค่ะสิบอกว่าคลิปเนี่ยนำหาตะหลิวบ่เห็นจ้าตะหลิวมันตกลงไปในหิมะแล้วทีนี้มันก็จมไปเลยค่ะทุกคนที่แหม่มจะให้ไข่สุกนี่เพราะว่าแหม่มสิมีคลิปอีกคลิปนึงที่แหม่มเฮ็ดเป็นคลิปเรียวเนาะค่ะเนาะถ้าไข่บ่สุกไข่เป็นน้ำอยู่คลิปนั้นมันก็สิบ่สมจริงจ้าสรุปแล้วก็อย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะคือได้มานั่งเฝ้ากระทะเก็นว่าไข่สุกนี่ก็เอาเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้พี่น้องเบิ่งพอกรุบกริบเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมพ้อกันใหม่
ขา สรุป ทุก หลัง ค่ะ ตะ ถ้า คลิป ขอบ
อี พี หน้าสวัสดีค่ะทุกคน